สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ ได้ลงไปแล้วนะครับ แต่ว่า ตรวจสอบในวันที่ลงนะ มันไม่ได้แจ้งเตือนว่า ติดแดงนะครับผม พอผมมาตรวจสอบภายหลังนะครับ ติดแดงนะครับ เนื่องจากมี เสียงดนตรีที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผม ก็เลยติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องโหลดมาเก็บแล้วก็ ลบนะครับ ที่อยู่ใน YouTube ออกนะครับผม เอามาล้างน้ำใหม่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ